เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับอี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sliver and Blood นะครับผมวันนี้มาจัดทีมแบบ top save ที่เขาผ่านด่านไกลที่สุดนะครับ นี่เดี๋ยวลองมาดูครับ พอดีตัวครบแล้วอยากทดลองดู ปรากฏว่ามันเลิศว่ะ มันดีจริงนะ นี่ top save เก่งที่สุดนะครับ ด่านจะผ่านไปถึง hard 42 ถ้าเรามาดูด่านธรรมดาเขารู้สึกว่าเขาจะไปอยู่ที่15มั้งถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวดูนะครับ เนื้อเรื่องไป15เลยครับ แล้วก็ยาก4 2 4ความยาก4นี่ยากมากนะ เอาจบบทหนึ่งอย่างตึงเลย ตัวละครของเขาก็จะเป็น 5 ตัวนี้นะครับ อันนี้มีไปดู top save เห็นไหมส่วนใหญ่เขาก็เล่นแต่ทีมเนี้ยลองลงมาก็จะเป็นในส่วนเปลี่ยนไปเอาพี่ฟีดิสออก แล้วก็เอาโนอาพระเอกมานะครับ แล้วก็ตัว sup ก็จะมีแค่ 2 ตัวในการสลับกันก็คือไอโอนาแล้วก็เป็นในส่วนฟิกนะครับ เฮ้ยเซสขอไปฟิกมันอีกเกม ขอไปเล่นหลายเกมนะ <laughs> มือจริงๆหมีฮะตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตทดลองให้ดูครับอ่ะจะมีอะไรบ้างมีลาเนียนะครับ อ่ะคำถามยอดฮิตเลยลาเนียควรเปิด3ดาวไหมพี่หมีอันนี้หมีบอกเลยนะ ควรครับ ตู้หน้าโอ้โหตู้หน้าอีก2อาทิตย์มั้งคือหมีไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะแต่ลาเมียมามันเก่งจริง คือมันเป็นตัวที่แบก T6 ได้ดีที่สุดในเกมนะครับ ถ้าเราหาของ T6 ง่ายทุกอย่างก็ง่าย แต่ไม่ใช่หมายความว่าต้อง3ดาวถึงจะผ่านนะ1ดาวก็ผ่านครับ เพียงแต่ว่า3ดาวเนี่ยมันก็โอเคกว่าเยอะไงแค่นั้นเอง นี่ครับ อ่ะดูคะแนนหมีกันเลยเนี่ย นี่แบบลาเมียหมีเพิ่งเปิดได้เมื่อวานเองนะเนี่ยหมีไปคะแนนอยู่แค่นี้แล้ว ตอนนี้ก็ drop ของ T6 มาประมาณ5ชิ้นแล้ว เห็นว่ามีลามีตัวเดียวมันคุ้มจริงๆครับ ก็อย่างที่บอก3ดาวได้ ถ้าคิดจะเติมก็ลาเมีย3ดาวไปเลย เก่งจริง คือลาเมียมันเอาไว้เล่นทั้ง PVE PVP มันเก่งทุกด้านเลยครับ ยิงเขาเรียกว่านะ เลือดชิ่งไปชิ่งมาระเบิดอ่ะ แต่ถ้าเกิดจัดทีมแบบ top save เนี่ยแวนเฮลซิงก็จะไม่ได้ลงนะครับ แต่ว่าพี่แวนก็ยังได้เอาไปใช้ในโหมดการตีบอสอยู่ดีนะ ยังไงก็ตึงอยู่ดีครับพี่แวนนะครับ อ่ะ5ตัวนะครับอ่ะตัวต่อไปตัวที่2คือเบลล่าซึ่งมันมีแจกอยู่แล้วอะเนี่ยหมีก็เปิดซ้ำเนี่ยซ้ำน้องไปตอนนี้4ดาวแล้ว บอกไว้เลยว่ามีน้อง อัพน้อง ไม่รู้ว่าดาวเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนี้มันเรียกออกมามีเป็นตุ๊กตา3ตัวเลยครับ แล้วก็ถ้าเปิด ulti ก็4ตัวเลย <laughs> ซุปเปอร์มาหาแทงโดยที่ไม่ต้องใช้ skill อ่ะต่อไปตัวที่3นะคืออาคาเปลล่าโอ้ตัวนี้ยอดมหาเด้งเกตเลยแล้วก็มี buff โจมตีด้วยดีมากครับลงทุกทีมทุกคนจริงๆ อ่ะต่อไปตัวที่4นะครับก็คือไอโอนาแต่ว่าสู้เซตไม่ได้นะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ที่การใช้งานถ้าเกิดทีมแบบนี้ไอโอนาอาจจะดีกว่าเซตก็ได้เซตก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับ ไอโอนาก็คูskill ใช้แค่2แต่ว่าตัวน้องมันแบบเวลาใช้จะเป็นการดึงอะ ไปบนไปตรงไหนของ map ก็ได้ พอกระโดดไปเสร็จแล้วก็ มันจะสร้างเกาะPVP ลงตัวไหนครับได้ครับเดี๋ยวเนี่ยอันนี้เดี๋ยวทำไกด์ให้แป๊บนึงนะครับ
迷え
โนอามันเก่งหอกับไอ้นี่จริงๆไอ้อะไรนะ PVP เพราะว่า PVP บอทเราไม่ได้เล่นไงบอทมันโง่เอาตรงๆเลย อ่ะต่อไปนะครับอีกตัวหนึ่งก็มหายอดบุรุษที่แทงเก่งสุดในเกมคือฟรีดิสนะครับอันนี้มีเพิ่งแลกมาสดๆแล้วมาให้เพื่อนๆลองเลยเนี่ย อ่ะใช้ ultimate ใช้แค่มันใช้แค่ มันใช้น้อยมากจริงๆครับ แล้วก็สร้างโล่เท่ากับ HP 5% ของ HP ก็คือว่าถ้าเกิดเราทำพี่ฟรีดิสเลือดเยอะๆเนี่ยแกก็ยิ่งเกาะแรงแล้วก็เมื่อเราได้โล่เนี่ยเห็นไหมได้รับความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มความแกร่งของโล่ HP ก็คือโดน damage เบาลงด้วยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆอาจจะบอกเฮ้ยโอ้โหแต้ม skill เราเอาไปใช้ตัวอื่นก็หมดแล้วใช่ไหมคือตัวมันไม่ต้องใช้ก็ได้ครับเห็นป่ะเวลาเราตี4ทีมันก็จะคิดโล่ เท่ากับ HP สูงสุดก็คือว่าถ้าเกิดเราทำเลือดเยอะๆพี่ฟรีนี่ก็จะตายยากหลักๆก็แค่นี้ครับ ถ้าเกิดสมมุติเราได้โล่ขึ้นมาเห็นไหมจะโดน damage น้อยลงก็เป็นการ support ตัวเองทำให้ตายยากอย่าลืมไปหาของ T6 ใส่ให้ครบทั้งตัวนะครับอันนี้มียังไม่ครบเพราะว่าไปใส่ ตอนนี้เน้นให้ลาเมีย max อยู่ครับถ้าลาเมีย max ได้ก็สบายแล้วนี่ลาเมียมีจัดเลย
一体何？
เนี่ย เสริมพลังระดับ6ไปเลยครับของดีมีคุณภาพโอ้ยโอ้โห up หมดเลย ตอนนี้ก็ใส่หมดแล้วกินไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก up เอ้ยอย่าเพิ่งดีกว่า ไม่แน่ใจว่าใส่ครบทุกตัวยังเดี๋ยวก่อน อ่ะก็เป็นส่วน5ตัวละครตัวนี้นะครับโอ้โหผ่านด่านแบบยาวๆหลังหักตีลังกาหักเลยนะอ่ะเดี๋ยวมีผ้าผ่านนะครับ นี่หมีไม่ได้ติดอะไรนะเพียงแต่หมีไม่มีเวลาเล่นเองเพราะว่าเล่นหลายเกมด้วยนะครับเหนื่อย แป๊บนึงนะครับกดตอนนี้กดกระบี่เยอะยุทธจักร
ちゃんがさっき教えてくれたんです。
<laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยชีวิตต้องสู้
島、実は小さくて、中央
เอ๊ะอะไรวะเนี่ยมันเปิดประลองยอดฝีมือเหรอโอเคครับมาต่อ
ふもとになかなか面白いわね。
กูคงไม่ต้องสู้กูไม่ต้องเล่นเองไงมาโอเคมา <coughs> มาครับ ซึ่งทุกด่านเนี่ยมันจะมีให้เราใส่เจ้าสีฟ้าตรงนี้ก็จะบวก status เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับก็เอาพี่ฟีดิสเข้าเลยครับแบกหลังหักส่วนตัวเอาเบลล่าแทงเพราะเบลล่ามา1ได้3เลยถ้ากด ultimate ก็ได้4เลยสุดยอดสุดนี้ต้องเบลล่าจังเลยนะครับสบายจริงๆเลยชีวิตนี้ อ่ะต่อไปตัวละครที่ไม่ควรตายเลยก็คือเพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้เราจะเป็นแท้ง2 sup 2ตัว damage ตัวเดียวคือลาเมียลาเมียห้ามตายครับมีถึงบอกไงว่าถ้าทำลาเมีย3ดาวได้ก็ดีแล้วเพราะนั้นลาเมียไปอยู่ข้างในสุดเลยครับห้ามตายโอ้มีลืมกด set skill บ้างครับเดี๋ยวตาหน้าก็ได้อ๋อนี่มีเซตแล้วนี่หว่า เริ่มมาให้เรากดอาคาเบลล่าตั้งฮิวก่อนเลยครับแล้วก็เหมือนเดิมครับอันนี้รู้สถานการณ์ครับถ้าเกิดสมมติมันล้วงเราหนักๆก็ให้เราไปไกลๆถ้าเกิดสมมตินักเวทมันอยู่ไกลอยากเข้าบวกก็ได้เลยครับยังมีเข้าเลยวับนี่เข้ามาเลยครับแต่ทำแบบนี้ก็คือต้องมั่นใจว่าไม่ตายนะครับ อ่ะต่อไปไอ้นี่ต่อไอ้อะไรนะ ลาเมียอ่ะเสร็จแล้วก็วน loop เลยครับ3 4เห็นไหม skill มันก็จะ run ไวมากครับลาเมียก็ยิงต่อ เฮ้ยเดี๋ยว
ここに死ぬお客じゃない。
อันนี้แบบโชว์ความถึกของพี่ฟีดิสให้ดูด้วยครับ สังเกตแล้วพี่ฟีดิสนี่จะสร้างโล่ตลอดเลยครับไม่มีทางหยุดเลยเพราะนั้นเขาเป็นแทงค์ที่เก่งที่สุดแน่นอนนะครับแทงค์ที่เก่งก็คือแทงค์ที่ยืนได้นานที่สุดอะ เนื่องจากว่าเราหมุน combo อย่างนี้เห็นปะมันก็ทำให้เราเล่นทีมข้างบนมันไอ้นี่อยู่ครับเห็นไหมตัว damage มันยิงอย่างนี้เรา warp เข้าไปหาเลยครับ รู้สึกว่าน้องอันนี้จะตายไปแล้วอะไออะไรนะ ไม่เป็นไรครับเรามีลาเมียยิงอ้อยังไม่ตายยังไม่ตายนะเพียงแต่ turn มันหมุนไม่สวยแค่นั้นเองครับ เห็นไหมเลือดเต็มตลอดไม่มีทางลดเลยครับสบายใสๆชิวๆชิวจริงนะอันนี้บอกได้เลย โอ้โหถ้าฟีดิสมันเก่งงี้หมีแรกแต่แรกหมีไม่รู้ไง เพราะว่าตอนนั้นคนก็เชียร์แต่ไอ้นั่นกันหมด เลือดไม่ลดซะแย่เลยครับ อันนี้พลังห่างก็ผ่านครับ 2-3 หมื่นก็ไอ้พลังห่างสัก 3-4 พันก็น่าจะผ่าน นี่ครับเอาฟีดิสมาวับ เพราะว่าน้องเบลล่าส่วนใหญ่จะใช้หุ่นแทงมากกว่า อ่ะหลักๆก็ลุยเลยครับแต่ถ้าจะเอาแบบชัวร์ๆเลยก็ เอาไอโอล่า warp ไปอยู่หลังเลยก็ได้ครับถ้าเกิดสมมติไม่มั่นใจว่าจะตาย เนี่ยมันยิงไม่ถึงไม่เป็นไรครับ นี่ warp เข้าไปหาเลยก็ได้ครับ อ่ะพอติดนี้เสร็จก็ heal ครับเสร็จแล้วก็อะไรครับลาเมียยิงรัวๆสแปมไปเลยครับโดนหมู่ปับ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  นะสบายฟุดอ่ะพี่ฟีดิสขอหน่อยครับพี่ฟีดิส นี่แน่เห็นนะเขาแกจะจิ้มมาแล้วก็สร้างเกาะให้ตัวเองทันทีเลยครับ แต่ว่าอย่าไปพึ่ง damage แกหลักๆมันแกมาเพื่อแทงครับเพื่อนๆเห็นไหมโล่ของฟีดิสน่ะแม่งยาวประมาณ 60% คือแม่งถึกจริงๆเว้ยคือแบบ ไม่มีอะไรถึกกว่าตัวเนี้ยแล้วอะเอางี้ดีกว่าเพราะนั้นอันนี้เป็นการรีวิวทีมนะเพื่อนๆลองไปใช้งานจริงได้เลยผ่านยาวๆน่าจะเป็นทีมที่ผ่าน PVE ดีที่สุดแล้วเนื่องจากว่ามันแข็งทุกตัวเลยอะ ข้อดีของเบลล่าคือเราไม่ต้องใช้เกรดในการใช้ท่าไม้ตายของน้องไงถูกไหมมันเรียกมา3ตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ใช้แต่ลาเมียหมุนอย่างนี้เลย วิธีตั้งมีลืมบอกเลยนี่ครับตั้งอย่างนี้นะนี่เริ่ม1 2เอ้ยขออภัยครับขออภัย เดี๋ยวมาเรื่องนะครับเอาใหม่ กำลังมึนเพิ่งตื่นอ่ะเนี่ยครับแล้วหลังมีแค่นี้จบแล้ว มีไปดู roleplay ของท็อปเซฟเขาก็เล่นกันแบบนี้แหละแล้วกด auto ได้นะ กด auto มันก็ใช้งานตามเลยแต่ว่าบางที bot มันอาจจะ warp ไม่ค่อยดีอ่ะถ้าอย่างนี้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าตัวข้างหลังมันจะไม่ตายเลยแหละปัญหา ยิงถึงป่ะเอายิงถึงยิงครับโอ้ ยิงยังไงก็ไม่ตายเพราะว่ามันติดฟรีดิสเห็นป่ะฟรีดิสรับหมดเลยครับจบทุกอย่าง แกจะยิงฉันตายยังไงล่ะฮึ เอาไป ตายหมดโหสุดยอดแห่งทีมเลยนะ เรามีนะคือผู้กล้าโล่ใช่นะฟิดิชใช่แล้วเราคือผู้กล้าโล่แต่มันถือหอกไปเป็นผู้กล้าหอกไม่เอานะผู้กล้าหอกไม่เอานะครับ อ่ะเป็นการรีวิวทีมอันนี้ผ่านยาวๆเลย ผ่านยาวๆแบบไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้แน่นอนนะครับลองดูได้เลยอันนี้ทีมของท็อปเซฟที่1อ่ะที่1ที่3อ่ะเล่นกันอย่างเงี้ยอ่ะ ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องเสียใจนะสาวกพี่แวนสาวกพี่แวนก็เดี๋ยวเอาไว้ด่านที่ต้องแบบยิงบอสยังไงพี่แวนก็ได้ออกโรงอยู่แล้วครับพี่แวนยิงแรงที่สุดในเกมอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับถ้าได้ยิงอะนะถ้าได้ยิงอะอันนี้ใช่ ต่อไปเป็นในส่วนแลกเศษนะครับอันนี้เขาคนถามมาพี่หมีครับผมแลกอะไรดีโอ้โหไม่ต้องถามอาคาเปลล่าเลยครับน้องครับเพราะว่าอาคาเปลล่า3ดาวเนี่ยเราสามารถที่จะคือมันตัวนางลงทุกคอนเทนต์อยู่แล้วถูกไหม บางคนอาจจะบอกว่าไม่ต้องก็ได้พี่มีเดี๋ยวผมไปปลดเลเวล200แล้ว65ตัวใช่ไหมอันนั้นก็ใช่แต่ว่าเวลาปลดเศษมาได้ status ตัวละครด้วยนะถูกปะเพราะนั้นเราควรไปปลดตัวที่เราเล่นยาวครับถ้าใน6ตัวเนี้ย เราเอาเบลล่าให้3ดาวก่อนเพื่อว่าจะได้เอาเบลล่าเนี่ยไปทำ SSR 5ตัวให้3ดาวครบ5ตัวจะได้มาปลดตรงนี้200อันนี้สำคัญนะครับเนี่ยสำคัญฝุดๆเลย อย่างของหมีก็เอา SR ปลด3ดาวแบก160ก่อนไงแล้วเดี๋ยวหมีทำ SSR 3ดาว5ตัวเมื่อไหร่ก็ขึ้นไปข้างบนแทนแค่นี้ครับจบแล้ว แต่ว่าหมีอยากให้เพื่อนๆโฟกัส SSR 3 ดาว 5 ตัวก่อนอย่างที่หมีบอกก็ทำไงครับในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเพื่อนๆลากอาคาเบล่าครบแล้วใช่ไหมก็ดูบางทีมันก็มีเศษแวนเฮลซิงนะเนี่ยมันจะมีการอัปเดตเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุก24 ชั่วโมงป่ะหมีจำไม่ได้ขออภัยนะครับเพื่อนๆก็เลือกตัวครับที่จะทำแต่ว่าอันนี้แนะนำให้โฟกัสเลือกตัวที่ต้องลงทีมอย่างแบบเบลล่าอาคาเบลล่าแวนเฮลซิง ลาเมียไม่น่าอยู่ในนี้หรอกน่าจะเป็นตัวธรรมดาทั่วไปครับก็โฟกัสไอ้นี่อยู่มีเห็นไอ้ ฟีดิสอยู่มีจำได้คราวที่แล้วมันมีฟีดิสกับแวนเราก็แลกตัวละครที่เราต้องเล่นผ่านยาวๆถูกไหมอันนี้มีแนะนำให้โฟกัสที่ PVE ก่อนเพราะว่า PVE เราผ่านด่านจบบทมาได้เปิด10 โลแล้วก็ได้เพชรถูกปะ โฟกัส PVE ก่อนครับแล้วคอนเทนต์อื่นจะง่ายแค่นั้นเองจบเรียบร้อย อย่าลืมครับโฟกัสตัว3ดาวก่อนอ่ะอย่างของหมีใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวมีบอก step เลยอ่ะหมีได้เบลล่า1ตัวแล้วถูกป่ะต่อไปก็อาคาเบล่าหมีแรกเอาอีกอันหนึ่งก็ได้เห็นป่ะก็จบแล้ว2ตัวต่อไป3ตัวแวนเฮลซิงแวนเฮลซิงเลยครับหมีเห็นแวนเฮลซิงมันมีแรกอยู่เขาที่แล้วก็เป็น3แล้วใช่ป่ะอันนี้ step หมีนะ อ่ะต่อไปตัวที่4หมีมีฮาติเรียบร้อยแล้วเห็นไหมอ่ะต่อไปเหลือตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมทำอะไรครับนี่เลยปลดยอดมหาบุรุษฟีดิสเพราะว่าฟีดิสมีแรกหมีก็จะเปิด200ไปเรื่อยๆแลกฟีดิสจนครบแค่นี้ฟีดิสมันคือตัวละครที่เราเล่น5ตัวยาวๆด้วยถูกป่ะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอาจจะไม่มี5ตัวนี้ก็ไปปลดตัวละครที่เพื่อนๆแบบ มัน2ดาวแล้วก็ได้มันจะได้3ดาวไงถูกป่ะประมาณนี้นะครับมีพูดเคลียร์เนาะ มึงเพิ่งเปิดได้โจทย์มาเอาไปแรงเอาไปลองก็แรงดีแต่หมีว่า คือ damage มันไม่แรงเหมือนไอ้ราเมียคือด่านหลังๆหมีว่าราเมียมันแบกมากกว่าจริงๆครับมันแบบยิงทีเดียวโดนทั้งจออย่างเงี้ยแถมมี buff เด้งเลือดด้วยยิ่งแบบตายยาก อ่ะจบเรียบร้อยนะครับสำหรับคำถาม PVE ของ Top Save ดีจริงไหมก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะเลือดเต็มตลอด <laughs> มันจะตายยังไงวะเนี่ย แลกเศษ SR แลกใครอันนี้ก็แนะนำเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ต่อไปเป็น step อะไรต่อ PVP คนถามมาเลยสดๆร้อนๆ PVP มีใช้ทีมนี้นะอาจจะไม่เหมือนคนอื่น มีดู Top Save เขาก็ใช้ประมาณแต่มีไม่มีเซตไง
場所には
แล้วแบบไม่มีเซตมีก็คงจะต้องแบบนี้ครับ คือ PVP เกมเนี้ยเราเล่นไม่ได้ถูกไหมทีเนี้ยคอมคือหมีเคยลองลง3 sup แล้วว่าปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะ คอมแม่งใช้แต่ sup เว้ยแม่งไม่ยิงแล้วอีกฝั่งหนึ่งมันก็ damage จนเราตายอ่ะ sup จนตายหมีก็เลยเอาตัว sup ออก หมีก็เลยเอาแค่แทงครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เกรดถูกไหมเนี่ยก็เอา2ตัวนี้มาเจ้าอะไรนะ ฟีดิสแล้วก็เป็นในส่วนเบลล่าซื้อ1ได้4เฮ้ย แล้วก็เอาตัว damage มาหมดเลยครับตัว damage ในนี้หมีแนะนำให้เอาตัวตีหมู่เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบยิงไปแล้วมันสามารถจบเกมได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับหมีก็จะเอา2ตัวนี้มา3ตัวนี้มาแล้วแต่เพื่อนๆนะอาจจะแบบ เอาออกไปตัวนึงก็ได้เอา sup มาใส่ตัวนึงก็ได้แต่หมีเคยเจอแบบ <laughs> มันกดแต่ sup อะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ มันก็ตั้งได้นะ มันตั้งได้ก็จริงครับแต่ว่ามันจะใช้แค่รอบแรกพอรอบที่2มันก็ต้องลุ้นเอาอย่างนั้นอะ ถ้าแบบนี้ใช่ไหม จริงๆใส่ sup ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่เอามีเอา damage เลยขี้เกียจเอาตายไปเลยครับจบเกมไปเลย นี่เลยไม่สน ถึงอีกฝั่งหนึ่งจะตั้ง sup มาเราใส่ไปมันก็ตายก่อนอยู่ดีครับ อ่ะลอง
暴力と闘争が舞う場所には
พี่คลายสิว่ะโอ้ยนี่มันคลายพระเอก Final หรือเปล่าเนี่ยนายฮือนายต้องเป็นพระเอก Final 11ใช่ไหมเนี่ย
挑戦してみます。
เอ้ยภาค13ดิ โอ้โหมีทำภาคเนื้อเรื่อง Final 16เยอะมากเลยจำได้ รูปการก็จะประมาณนี้นะครับเซตได้เซตได้จริงๆเอาตัวฮิวมาก็ได้เนี่ย sup ได้แต่มันช้าเหมือนว่า damage ไปเลยดีกว่า ยิงให้มันตายๆไปเลยครับดีกว่าอ่ะ ทำไมเอาพระเอกมาเพราะว่าพระเอกโหมดนี้มันเก่งมัน ultimate โดนทีทั้งจอเลยครับมันคุ้มอะ เอาใส่โล่มาเหรอใส่โล่เอาดิเห็นเปล่าโอ้โหโล่มันแข็งเว้ยแต่ไม่เป็นไรครับเรามี damage อีก2ตัวตายไหมล่ะเอาดิยิงบุ๊บดูราเมียยิงเป็นไง โอ้โหถึกจริงๆเว้ย เอาไปเซเซียยิงเข้าไป เซเซียนั่นแหละตัวที่จะพลิกเกมไม่รู้พลิกได้ป่ะนะแต่ลองดูครับโอ้โหพระเอกเขาแรงเว้ย เป็นไงเสร็จแล้วแทงแล้วยังไงครับเอ้ยไม่ใช่กูจะตายเหมือนกันวะ เนี่ยเหลือไอโอล่าเนี่ย โอ้โหเจ็บเหมือนกันวะใครจะตายก่อนกันวะเนี่ย ชิบหายเราตายก่อนปะวะเนี่ยเฮ้ยเอาชิบหายแล้วเหลือพระเอกโอ้ยอย่างงี้ใส่ sup ก็ดีกว่าวะ ใส่ sup มาสักตัวหนึ่งก็ดีกว่าจริงๆฮะ ใส่ซับแป๊บนึงครับ
暴力と闘争が舞う国。
これは全部私の商材だ。
身をもって対局に入ります。
賢明な判断。賢明な判断。なかなか面白いわね。
ต่อไปในส่วนคอนเทนต์ PVP หมีลงตามนี้นะครับ อันนี้หมีไม่รู้นะเพื่อนๆใช้ทีมไง แต่ว่าหมีลองตามนี้อย่าลืมเซตด้วยนะ ถ้าเกิดเราไม่เซตมันจะแจก buff มั่วมันจะลำบากครับ เนี่ยเซตรอบแรกก่อน อันนี้เป็นในส่วนทีมตั้งรับบ้านนะครับ ต่อไปในส่วนทีมบุก PVP หมีเล่นทีมนี้เลยนะครับ เพราะว่าหมีจะเอาแค่ไอโอนามาเปิดเกาะแล้วก็ damage รัวๆไปเลยครับ บางทีเราเอาตัว buff มาใส่เยอะอะบางทีคอมมัน auto ไงมันก็เปิดแต่ buff อย่างเดียวจนทีมเราตายอ่ะ อันนี้หมีลองหลายรอบแล้วหมีว่าแบบนี้ work ดี อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ
月のページよ。
คือแค่เริ่มมาไอโอนาใส่เกาะได้เราก็ไม่ตายกันแล้วครับ อ่ะเสร็จแล้วเป็นไงครับ เราก็ damage แล้วตาเราแล้วครับ ไปเลยลาเมียได้เลยค่ะ นี่แน่ยิงเข้าให้ นี่แน่ชิ่งไปชิ่งมานะ เกือบตายหมดแล้ว แต่เนื่องจากว่าเขาจะตีเราไม่เข้าเพราะเราไอโอนาเปิดเกาะก่อนเห็นไหมครับ นี่พระเอกใครบอกพระเอกไม่เก่งครับ PVP เมืองอย่างเมพเลย ดาบปีศาจ ก็ประมาณนี้แหละครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ตั้งเมืองพูดคุยและเปลี่ยนได้นะครับ ลาเมียต้อง3ดาวไหมก็บอกได้เลยครับ ถ้ามีงบเปิดก็เปิดไปเลย เพราะว่าลาเมียเนี่ยเป็นตัวละครที่แบกเอาของ T6 ได้ PVE ก็ดี PVE เก่งหมดรอบด้าน3ดาวไปเถอะ ถ้ามีงบนะครับแต่มีสายฟรีสายเติมน้อยก็เลยไม่ได้ทำนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยจากเติมเนี่ยอัดได้เลยจริงๆ เผื่อใครอยากให้ทำอะไรไกด์อะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ